สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI NEW CAR Family ค่ะ วันนี้อาจิอยู่ที่โชว์รูมมาด้าซัมดาบี้สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ พาทุกท่านมาพบกับนี่ค่ะ Mazda BT-50 DBL หนึ่งจุดเก้า SP Hi-Racer ราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรค่ะ ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านนอกของตัวรถกันก่อนเลยค่ะ ภายนอกตัวรถค่ะ ด้านบนค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถกันเลยค่ะ จะมีเส้นตัด สองเส้นแบบนี้ค่ะ ทำให้รถดูสปอร์ตมากๆค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ นอกจากจะมีโลโก้ของ Mazda ที่เป็นโครเมียมแล้วค่ะ กระจังหน้าของในตัว BT-50 รุ่นนี้จะเป็นแบบโคโดดีไซน์ค่ะ จะเป็นเส้นสีเงินค่ะ ทั้งหมดสี่ชั้นแบบนี้ ด้านในตรงนี้ค่ะ กระจังหน้าของเขาที่เป็นรูรับอากาศตัวนี้ค่ะ จะเป็นแบบสีดำ และตัดกรอบค่ะ ของกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ ด้านหน้าของเขาค่ะ ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดค่ะ ไฟด้านล่างค่ะ อาจีจะให้ดูด้านล่างกันก่อน จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ แล้วก็ที่เราเห็นแสงสีส้มตรงนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวค่ะ จะอยู่ทางด้านล่าง ส่วนไฟหน้าตรงนี้ค่ะ นี่ไฟหน้าตรงนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี และที่สำคัญเขายังมาพร้อมกับระบบค่ะ ที่เป็นระบบปรับไฟสูงต่ำ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ล้อด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นล้ออัลลอยที่เป็นสีทูโทนแบบนี้ค่ะ ตรงก้านด้านหน้าที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นสีเงิน ส่วนด้านข้างข้างในจะเป็นสีดำเงาค่ะ โลโก้ Mazda ตรงกลาง ส่วนของฝาครอบดุมตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีดำด้าน สวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของล้ออัลลอยตรงนี้ค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ สเปคยาง สองหกห้าทับหกสิบ ขนาด สิบแปด นิ้ว ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างของตัว BT-50 คันนี้ค่ะ ด้านบนจะเป็นโครเมียม ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นรมดำค่ะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ กระจกมองข้างของเขาค่ะ ยังมาพร้อมกับ blind spot หรือเตือนมุมอับสายตาค่ะ ด้านบนค่ะ ราวหลังคาค่ะ ตัวนี้จะออกเป็นสี จะมองเป็นสีเทาเนาะ สีเทาแก่ ส่วนของด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย ที่เป็นปุ่มสีดำตรงนี้จะเป็นปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ ลงมาด้านล่างกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ค่ะ จะเป็นบันไดเพื่อให้เราก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารได้อย่างสะดวกสบายค่ะ จะเป็นแผ่นด้านบนที่เป็นแผ่นสีดำเงา ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ เรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้าคันนี้ค่ะ จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้น คอยสปริง และเหล็กกันโคลงพร้อมโชคอัพค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ แหนบแผ่นซ้อนพร้อมโชคอัพค่ะ เราได้รับชมช่วงล่างกันไปแล้วเนาะ เรามาต่อกันตรงที่นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น double cab ค่ะ cab ด้านหลังก็จะเป็นตัวเปิดประตูแบบโครเมียมค่ะ มาดูถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ในส่วนของถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ในตัว บี ที ห้าสิบ จะรองรับเป็นดีเซล ไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ลิตรค่ะ ลงไปที่ล้อด้านหลังกันดีกว่า ล้อด้านหลังค่ะ ในส่วนของล้ออัลลอยที่เป็นแบบนี้ที่อาจีได้พาดูด้านหน้าไป ทั้งหมด สี่ วงก็จะเป็นขนาดเท่ากันหมดเลย สิบแปด นิ้ว สเปคยางเบอร์เดียวกันเลยค่ะ สองหกห้าทับหกสิบ ขนาด สิบแปด นิ้ว ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ ที่เราเห็นด้านในที่เป็นสีดำ สติกเกอร์ Hi-Racer ค่ะ จะมีทั้งฝั่งด้าน ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวรถค่ะ มาต่อกันที่ท้ายรถกันบ้างค่ะ ด้านท้ายของตัวรถตั้งแต่ไฟท้ายตรงนี้ค่ะ สวยมากๆเลย ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวและไฟด้านล่างตรงนี้จะเป็นหลอดค่ะ หรือจะเป็นเบ้านั่นเอง ด้านหลังตรงนี้นอกจากด้านหน้าที่มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดแล้ว ด้านหลังก็ยังมีเพิ่มเติมให้อีก สี่ จุดค่ะ ฟอนต์ตัว บี ที ห้าสิบ ด้านหลังค่ะ ตัวจับเปิดกระบะสัมภาระท้ายด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะมีกล้องช่วยถอยจอด ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียม ยาวๆสวยแบบนี้เลย รับกับตัวด้านท้ายของตัวรถเป็นอย่างดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของท้ายรถค่ะ ถึงแม้จะเป็น double cab ค่ะ แต่เรายังสามารถบรรทุกสิ่งของบรรทุกสัมภาระ ไม่ว่าจะใช้เป็นในครอบครัว หรือใช้เป็นแบบเชิงพาณิชย์ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านล่างด้านหลังกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนของที่เก็บยางอะไหล่จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เลย เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารของผู้โดยสารแถวที่สองกันค่ะ ก้าวเข้ามาค่ะ ตามอาจิมาเลย ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ของแถวที่สอง หรือตัว Double Cab นั่นเองค่ะ legroom กว้างขวางค่ะ Headroom ไม่ติดไม่ชนค่ะ ส่วนของ Headroom ด้านบนจะเป็นสักหลาดสีดำค่ะ เรามาดูในส่วนของเบาะด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ ที่เท้าแขนที่วางแขนค่ะ ก็จะเป็นหนัง ว้าว นิ่มมากๆค่ะ ตรงนี้ค่ะ สามารถวางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้ถึงสองจุดเลยค่ะ เขาทำมาให้รับกับสรีระเป็นอย่างดีเลยค่ะ ในส่วนของปีกรับด้านข้างตรงนี้ค่ะ เหมือนเรานั่งด้านหน้าเลย เรามาดูตรงกลางกันบ้าง ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆด้านนี้ค่ะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ที่เปิดให้ดูเลย นี่ค่ะ หนึ่งจุด แอร์หลังค่ะ ช่องปรับอากาศ สามารถแยกใช้งานได้เลย ด้านซ้ายด้านขวาได้เลยค่ะ ก็จะมีตัวตัดเส้นที่เป็นสีเงินแบบนี้ ด้านหลังของเบาะค่ะ ของผู้โดยสาร ทางฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ก็จะมีที่เกี่ยวของให้เราค่ะ จุได้ถึง สี่กิโลค่ะ มากันที่ด้านข้างประตูกันค่ะ ด้านข้างประตูตรงนี้ค่ะ ตัวเปิดจะเป็นสีเงินหรือสีเทานั่นเองค่ะ ส่วนด้านนี้ที่เห็นเช่นเดียวกันเลย สีเดียวกันกับตัวเปิดเลยค่ะ ส่วนตรงนี้สองด้านนี้ค่ะ จะเป็นหนังค่ะ เขาทำมาเป็นอย่างดีเลยด้านข้าง เป็นซอฟต์ทัชสามารถกดได้สัมผัสได้อย่างนุ่มนวลค่ะ ในส่วนของปุ่มกดค่ะ กระจกตรงนี้ค่ะ จะเป็น piano black สีดำเงาค่ะ ด้านล่างค่ะ เขายังมาพร้อมกับช่องวางขวดน้ำหนึ่งจุดค่ะ หรือจะวางสัมภาระวางสิ่งของของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ด้านข้างคนขับกัน นี่ค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ตัวจับเปิดปิดประตูค่ะ ก็จะเป็นสีเทาหรือสีเงินนั่นเอง ด้านบนก็จะมีตัวรับที่เข้ากับด้านข้างประตูด้านนี้ค่ะ เขาทำให้ออกมาออกแบบได้อย่างลงตัวมากๆค่ะ ตัวจับเปิดปิดเช่นเดียวกันเลย จะเป็นหนังสีน้ำตาลเป็นซอฟต์ทัช ปุ่มกดกระจกค่ะ พื้นหลังตรงนี้ก็จะเป็น piano black สีดำเงา ช่องวางขวดน้ำหนึ่งจุด ช่องวางเอกสารหรือวางสิ่งของด้านข้างค่ะ ไปกันต่อทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งของด้านข้างคนขับตรงฝั่งนี้ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตู ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียม ปุ่มกุญแจอัจฉริยะที่เป็นสีดำ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ เปิดมาเลยค่ะ นี่เลย ทางฝั่งของคนขับค่ะ ตัวจับเปิดประตู จะเป็นสีเงินสีเทาแบบนี้ค่ะ ตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ปุ่มล็อกกระจก ปุ่มก็จะมีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถ กระจกไฟฟ้าค่ะ ทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นหลัง ตรงนี้จะเป็นเปียโนแบล็กสีดำเงา ตัวจับแบบซอฟท์ทัช ด้านล่างค่ะ ช่องวางขวดน้ำหนึ่งจุด และช่องวางของต่างๆค่ะ เราจะก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารค่ะ ภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับฝั่งนี้ค่ะ ขึ้นได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลย เขามีตัวด้ามจับตรงนี้มาให้ด้วยค่ะ ที่เป็นสีดำ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับเอน ปรับเลื่อนเบาะแบบนี้ได้เลย เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลปีกลับด้านข้างขนาดใหญ่ค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังสีดำ ตะเข็บด้ายสีดำค่ะ ในส่วนของทิศทางพวงมาลัยค่ะ เราสามารถปรับระดับทิศทางได้สองทิศทางค่ะ ดันแบบนี้ได้เลย น่าใช้มากๆเลยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะของพวงมาลัย หรือฝั่งด้านขวามือของเราตรงนี้ค่ะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ ก็จะมีช่องปรับอากาศที่ตกแต่งด้วยเส้นขอบสีเทา ส่วนของคอนโซลสีน้ำตาลตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ตัดเส้นเหมือนกัน ลงมาจะมีปุ่มค่ะ ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ ช่องใส่เหรียญใส่บัตรจอดรถ หรือจะเป็นเวลาเราขึ้นทางด่วนก็จะหยิบใช้จับตรงนี้ได้สะดวกสบาย ด้านล่างค่ะ ตรงนี้ด้านซ้ายจะเป็นตัวส่วนของเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้า ด้านขวาจะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ อาจิพาทุกท่านไปรับชมภายนอกตัวรถและทางฝั่งของคนขับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันต่อค่ะ ตอนนี้ค่ะ อาจิอยู่ภายในตัว Mazda BT-50 ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อาจิจะให้ทุกท่านดูมาตรวัดของตัว BT-50 กันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีหน้าจอตรงกลางค่ะ บอกข้อมูลการขับขี่ บอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และเราสามารถตั้งค่าตรงหน้าจอเล็กๆตรงกลางตรงนี้ได้ค่ะ ซ้ายและขวาค่ะ ตรงนี้จะเป็นเข็มค่ะ จะมีไฟคอยแจ้งเตือนแบบนี้ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ฝั่งทางด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีฟังก์ชัน รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ทางฝั่งด้านขวา ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันให้เราได้ใช้งานของตัวมาตรวัดค่ะ จะอยู่ทางฝั่งด้านนี้ทั้งหมดเลย ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ เดี๋ยวจีจะให้ดูทางด้านขวากันก่อน ด้านขวาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างในการขับขี่ไฟเลี้ยวค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ ส่วนของด้านข้างตรงนี้ค่ะ ปุ่มจะเป็นปุ่ม Engine Start Stop ค่ะ เรามากันต่อตรงกลางตรงนี้กันเลยดีกว่า ด้านบนค่ะ สัญญาณไฟฉุกเฉิน พอเราจับแค่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ส่วนของด้านบนตรงนี้จะเป็นหนังทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น soft touch สามารถกดได้ คือวางมือลงไปคือสัมผัสแรกคือนุ่มมากๆค่ะ ปุ่มสัญญาณไฟฉุกเฉิน ช่องปรับอากาศค่ะ ด้านข้าง ประกบกับตัวหน้าจอเลยค่ะ ในส่วนของหน้าจอตรงนี้ค่ะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วค่ะ เป็นขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันให้เรากด เราจะเลือกเป็นวิทยุ ยู เอส บี iPod Bluetooth วี ที อาร์ หรือจะดูเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ Navigator ก็จะมีให้เรา bookmark สถานที่ที่เราชื่นชอบค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวในส่วนของสมาร์ทโฟน สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้ค่ะ ก็จะมี Mirror Link มีโทรศัพท์ ระบบการตั้งค่า สามารถตั้งค่าหน้าจอตรงนี้ได้เลย การแสดงผลต่างๆ คีย์บอร์ด อัปเดต ก็จะมีตั้งค่าเสียง ตั้งค่าการแสดงผล ภาพพื้นหลังเราจะเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่แบบนี้ Bluetooth Wi-Fi ในส่วนของกล้องค่ะ ก็จะมีให้เราปิดเปิดในตัวเส้นกะระยะค่ะ เราไปที่ปุ่ม Home ตรงนี้กัน ก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ Navigator นี่ นี่ค่ะ สามารถกดกดปุ่มนี้ได้เลย หรือเราไม่ต้องการฟังเสียงเราก็สามารถกดปิดเสียงจากด้านนี้ได้เลยค่ะ ลงมาที่ระบบเครื่องปรับอากาศหรือระบบแอร์ของเราค่ะ จะเป็นระบบแอร์แบบออโต้ค่ะ หรือแบบอัตโนมัตินั่นเอง สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยค่ะ ตามความต้องการเลย ราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาท คือให้ตัวอุณหภูมิที่แยกปรับมาแบบนี้ หรือจะปรับเป็นแบบดูโอได้ค่ะ เพื่อให้ห้องโดยสารมีอุณหภูมิที่ไม่แตกต่างกัน ลงมาด้านล่างค่ะ ด้านซ้ายจะเป็น power outlet charge ค่ะ ส่วนของตรงนี้จะเป็นตัวช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ ปิดการใช้งานง่ายด้วย ด้านล่างค่ะ ช่องวางของหรือวางสมาร์ทโฟนเวลาเราชาร์จกับตัวช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ หรือจะเป็นตัว power outlet charge ด้านนี้ค่ะ ปุ่มค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยลงทางลาดชันค่ะ เกียร์ค่ะ ในตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดค่ะ เบรกมือ ตรงนี้ก็จะมีช่องวางของวางขวดน้ำ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองจุดค่ะ กุญแจค่ะ ก็จะเป็นกุญแจแบบล้ำแบบนี้เลย ที่เท้าแขนค่ะ ก็จะเป็นหนังซอฟต์ทัชเหมือนกัน เปิดขึ้นมาจะมีช่องเก็บของวางของด้านตรงกลางตรงนี้เนาะ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ที่อาจิบอกไปค่ะ ทั้งด้านหลังและด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นหมอนขนาดใหญ่ จะเป็นรูปทรงดีไซน์เดียวกันเลย ในส่วนของปีกรับด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นปีกรับขนาดใหญ่ ให้เราพักผ่อนเวลาเดินทางไกลๆได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ด้านล่างก็เหมือนกัน ดีไซน์สวย มาทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บคู่มือเก็บเอกสารสำคัญของรถ ด้านบนเขายังมีช่องเก็บของเพิ่มเติมให้ค่ะ ตรงนี้ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับเบาะของเราเลย ด้านบนกันค่ะ ที่บังแดดจะเป็นสีดำขนาดใหญ่ค่ะ มีกระจกให้เราได้ใช้งานทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับ มาพร้อมกับไฟค่ะ ด้านบนก็จะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ช่องใส่แว่น ช่องเก็บของสำคัญด้านบน กระจกมองหลังค่ะ จะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ สามารถเปิดปิดการใช้งานได้จากปุ่มด้านนี้เลยตรงกลาง ในส่วนของระบบค่ะ ในตัว Mazda BT-50 ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า คันนี้ค่ะ เข้ามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และขณะถอยค่ะ ระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันค่ะ ระบบช่วยการออกตัวของรถขณะอยู่บนทางลาดชันค่ะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมการลื่นไถลของรถ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวค่ะ และที่สำคัญค่ะ เขามาพร้อมกับถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ลำโพง แปด ตำแหน่งค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงกับทางโชว์รูม Mazda ได้เลยค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้า และรับชมขุมพลังกันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าคันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมารับชมขุมพลังของตัว Mazda BT ห้าสิบ ดี บี แอล หนึ่งจุดเก้า คันนี้ค่ะ จิขอทำการเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ก่อนสักครู่นะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ด้านบนเขาก็จะมีแผ่นฉนวนกันความร้อนค่ะ สีดำแผ่นใหญ่ หน้าตาของเครื่องยนต์จะอยู่ตรงกลางค่ะ พร้อมกับโลโก้ของ Mazda เลย ในส่วนของขุมพลังและเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า วี จี เอส Turbo ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลรหัส อาร์ แซด โฟร์ อี ที ซี ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ดี โอ เอช ซี Common Rail Direct Injection พร้อมเทอร์โบแปรผันแบบคีบ วี จี เอส และ Intercooler ค่ะ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ สองพัน ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ เกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุด ดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ ในส่วนที่อาจิรีวิวคันนี้อยู่ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะค่ะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเนาะ เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับตัว Mazda BT ห้าสิบ ดี บี แอล หนึ่งจุดเก้า SP Hi-Racer คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ โดยส่วนตัวของอาจิคิดว่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ เพราะว่ารถตอบโจทย์ทุกอย่างเลย บรรทุกสิ่งของได้ ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ และที่สำคัญเขายังมีส่วนของระบบที่ครบครันมากๆค่ะ มี blind spot มาให้เราแล้ว ระบบเครื่องปรับอากาศก็สามารถแยกอุณหภูมิได้ถึง สอง ทิศทางเลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงกับทางโชว์รูม Mazda Sime Darby สาขาสำนักงานใหญ่ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda Sime Darby ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้มาถ่ายทำและรีวิวในตัว Mazda BT ห้าสิบ คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AJI NEW CAR Family กันด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่กันด้วยนะคะ แล้วเจอกับอาจิใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ